มาพบกับผมในเกม Ragnarok X Next Generation กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็จะมาอัปเดตตัวละครกันนิดนึงนะครับผม เพราะว่าหายหน้าหายตาไปนานเลยสำหรับเจ้าตัว Knight Cri ตัวนี้นะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยอัปเกรดอุปกรณ์ผมเนี่ย อุปกรณ์ refine ต่างๆเนี่ยก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ มีเจ้าตัวประดับตอนนี้นะครับเป็นบวก6แล้วนะครับ refine ตัวต่างหูนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงเป็นทาริสนะครับบวก5นะครับ โดยรวมพวก refine ของอาวุธเนี่ยก็ยังบวก4อยู่นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยเงินที่จมไปส่วนมากนะครับ ที่ทำให้ อัปเกรดของตอนนี้ช้า เพราะว่าผม อัพเจ้าตัว Shadow นะครับ แตกไป3 4 4 รอบนะครับ รอบที่5นะครับถึงติดนะครับทำให้ สิ้นเปลืองเงินไปอย่างมหาศาล แต่ก็โอเคครับ เราก็ทำสู้ๆกันต่อไปครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมา อัปเกรดตัวละครเพิ่มกันอีกนิดนึง เนื่องจากผม เก็บของมาได้สักระยะหนึ่งละ ก็จะเป็นเจ้าตัว หญ้านี่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอัพได้ถึงเท่าไหร่นะ เราจะมา enchant กันสักหน่อยครับวันนี้ผมเก็บมาก็จะได้ประมาณ 100 ก้อนนะครับผม ก็จะมาดูกันว่าเราจะขึ้นเจ้าตัวอาวุธเนี่ยเป็น เลเวล 6 หรือว่าเลเวลอะไรได้นะครับ หรือว่าจะได้เป็น STR นะครับหรือเปล่านะครับ ตรงสายของเราหรือเปล่านะครับผม ก็อัปเดตตอนนี้นะครับ อัปเดตการ์ดกันนิดนึงแล้วกัน เจ้าตัวเสื้อนะครับก็ยังเป็นปิกกี้การ์ดอยู่นะครับ ส่วนผ้าคลุมนะครับก็ยังเป็นปูป้าครับผม แต่ส่วนเจ้าตัวรองเท้านะครับผมก็ได้ทำการหมุนกาชานะครับ ได้เจ้าตัว มาร์ตี้นะหมาดำมานะครับ 12% นะครับผมก็เรียบร้อยได้มันเป็นการ์ดฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนอาวุธเนี่ยตอนนี้ก็จะถ่ายใส่เป็นเหมือนเดิมครับ ใส่เป็นวูฟอนูบิสแล้วก็วาร์ดอนนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวเครื่องประดับนี้ก็จะเป็นมารินสเฟียนะครับ มารินสเฟีย2ใบ แล้วก็เป็นโกเลม1ใบนะครับผม status ณตอนนี้เลยเนี่ย status ของผมก็จะเป็นตัว P Attack นะครับอยู่ที่ 1300 นะครับ ค่า SPD ตอนนี้ก็อยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ 300 บวกกับ Final Attack Speed อีก 175 นะครับ ก็จะเป็น เท่าไหร่ 480 กว่านะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้อัด buff นะครับ เนื่องจากตัวผมน่าจะยาหมด คิดว่านะ ดูก่อน ชัดเจนครับ ยาหมด เดี๋ยวผมขอกลับ เมืองก่อนดีกว่า โอ้ย ไม่ให้กลับด้วย โอเคครับผม เมื่อกี้ผม กำลังจะ test แล้วผมลืมดูนะครับผมว่าเจ้าตัวกระเป๋าของผมนะครับน้ำหนักมันเกินอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม test กันใหม่นะครับผม ตอนนี้เนี่ย ก็จะมาดูกันก่อนเลย เอามอนมาสักตัว โอเค เดี๋ยวผมจะมาลอง test damage ของผมนะตอนนี้นะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวผมอัด buff อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราจะมาดูกันว่า 1 นาทีตอนนี้เนี่ยผมทำ damage ได้ถึงเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับ Knight Cri ตัวน้อยของผมนะครับผม โอเค ไป ก็1นาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูstat นะครับผม ตัว P damage bonus นะครับ ก็จะอยู่ที่ 14,000 นะครับ ตอนที่กด buff แล้วนะครับผม แล้วก็ตัว Final นะครับ ก็จะอยู่ที่ 300 บวกกับ 300 ประมาณ 600 นะครับ 610 กว่า Final Key นะครับ อยู่ที่ 68 นะครับ บวกกับ ตัว Key นะครับ 36.9 นะครับ ก็จะเป็นประมาณ 104 105 นะครับผม ตอนนี้ก็ ตก damage นะครับ per วินะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 203,000 204,000 นะครับผมตอนนี้ โอเค ตื้อดูดึงตื้อดึง โอเคครับ สภาพของผมก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ โดยที่ก็จะมาดูที่ตัว ของตัวนี้ก่อนเลย เจ้าตัวอาวุธเงานะครับ ตอนนี้ผมก็จะอัพได้ประมาณนี้นะครับผมตัว Attack Speed กับตัว Ki Bonus เนี่ยก็เต็มไปแล้วนะครับ แต่ค่าอื่นเนี่ยก็ยังอัพของหมดครับ ยังไม่ได้อัพนะครับผม ก็อัพได้อีกทีตอนเลเวล 5 นะครับ แล้วก็ตัวPioneer นะครับผม หรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ผมปรับเป็นภาษาไทยกันดีกว่า โอเค ดูอีกที เจ้าตัวขยายนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็อัพเจ้าตัว P Damage Bonus นะครับ เต็มไปแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเหลือเจ้าตัว Final Key นะครับ ของก็หมดเหมือนกันนะครับผม ยังไม่ได้มาเพิ่มเลยนะครับ ของหมดเกลี้ยง แล้วก็มาดูกันในส่วนของขั้นหน้านะครับ ผมก็อัพเจ้าตัว Battle View ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน มีของแล้ว เดี๋ยวผมต้องมาทำเจ้าตัว เงามืดก่อนนะครับ เพื่อจะมาอัพขึ้นนะครับผม ส่วน skill นี้นะครับ ตัวพิมพ์ลายนะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะอัพมันดีไหมนะครับผม เพราะว่า Final Key เนี่ย ถ้าเกิดผมเอาติดตั้งอันนี้ออกเนี่ย Final Key ผมจะหายไป 11% นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยว ต้องขอคิดอีกทีว่าเราจะอัพมันดีไหมนะครับ หรือว่าจะไปใช้ที่ เจ้าตัว cri damage bonus นะครับผม มันก็แรงขึ้นตั้ง 14% นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธี ไปหาเวลาคำนวณ damage มันก่อนนะครับ ว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันครับ ต่อมาก็จะเป็น Double Blow นะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้อัพเหมือนกันนะครับผม เพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะไปรออัพที่เลเวล 5 ดีไหมนะครับ แต่มันก็ติดปัญหาอยู่ว่า เอ๊ะ จะอัพติดหรือเปล่านะ อะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็ยังลังเลอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมอาจจะทำเจ้าตัวนี้ก่อน อัพเจ้าตัวนี้ก่อน ให้มันขึ้นมาเป็น เลเวล 4 ก่อนนะครับผม เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันจะเป็นเพิ่มค่า Final PVP นะครับผม ก็หลักๆผมก็ตัวนี้เล่นเน้นล่าบอสนะครับ ทำกิจกรรมอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับผม PVP ก็ KVM ก็สู้เขาไม่ค่อยได้ครับผม เวลาทำของไม่ค่อยมีครับ ช่วงนี้งานเยอะจริงๆ โอเค เอาละ เดี๋ยวผมจะไป สุ่ม ออฟแมวกันสักหน่อย นะครับผม โอเค ไปเลย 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 ก็เดี๋ยวจะมาหลอมมันก่อนนะครับ หลอม ผมดูก่อนของเยอะพอหรือเปล่าตอนนี้ มัสเปลเลียม ผมขอโอเค ผมก็หลอมเสร็จแล้วนะครับผม เล่นเอามาสเปลเลียมผมเกลี้ยงเลยนะ เดี๋ยวต้องไปเริ่มขุดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขุด แร่เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็จะมีเจ้าตัว enchant อยู่ 115 ก้อนนะครับผม ก็จะมาดูกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ เฮ้ย เลเวล 6 แป๊บเดียวก็หมดแล้วครับ ดูอาวุธนะครับ ใช้แม่ง 12 ครับ 1 ครั้งนะครับผม โอเค เรามากดกันเลย อยู่ในช่วง ผลาญเงินกันดีกว่านะครับ ไป อ้าว มาแล้วครับ เด็ก 6 มาก่อนเลย เปิดสวย วิท 5 เด็ก 4 จะหมดแล้ว ลัก สเตน เอ้ย เอ้ย หนักหน่วงครับ ไม่ขึ้นนะครับ ย้ายแนวก่อน เวล 6 มา เวล 6 มา เวล 6 ง่วงเลยผมง่วงเลย ขึ้นยากขึ้นเย็นจริงนะครับผม เปลืองตังค์จริงนะ ขึ้น 6 มาก็ไม่เท่าอีกนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ตอนนี้ ผมโดนไป100 กว่าก้อนนะเมื่อกี้ โอ้ ตอนแรกก็ว่าจะเติมนะครับผม แต่ก็จะโดนดราม่านะครับ ก็ยั้งๆไว้ก่อนนะครับ กำลังคิดอยู่ว่า จะยังไงต่อดีนะครับผม ว่าการเสกของเข้าตลาดนี่มันเป็นอะไรที่ ไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวหมดกำลังใจเล่นนะครับ โอเค ต่อมาก็มาดูกันก่อนว่า ที่ผมโดนเข้าไปเมื่อกี้ โดนไปเท่าไหร่นะครับ ตีเป็นเงินเพชรแดงนะครับ 200,000 กว่าเอง ลองดูอีกสัก100ไหม ผมขอลองอีกสัก100แล้วกัน โอ้ย กดผิด อ่ะ ดูอีกสัก100ก้อนนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ผมขอลองสักหน่อยแล้วกันมา จะได้จบๆไปครับสำหรับการ enchant นะครับ ขอแค่ขึ้น 6 มาก่อนก็ได้ อ่ะ ขึ้นปลดมาก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยปรับกันใหม่ โอ้โห พระเจ้า มาดิ ก็มาดิครับ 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 เวล6แล้วนะครับ เอ้ย ตีไม่มิดแน่นอนครับ ตัวผมเล็กเยอะ ไม่ต้องกลัวครับ อีกหน่อย อีกอันเดียวเนี่ย ขออีก100แล้วกัน ขออีก100แล้วกัน ไปอย่างไวครับเงิน มา ลองกันอีก100นึงครับ ขึ้นไหมล่ะ ขึ้นสิ สเตนน่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับ 6หมดแล้ว แต่คราวนี้ไม่มีสเตนเลยนะครับ ค่าที่เราต้องการ สเตนล่ะ เด็กเหมือนเดิม สเตนล่ะ วิท วิทก็ได้ วิทก็ยังดีครับ เอามาเพิ่มเลือดนะครับ จะเอาสเตน บ้าไปแล้ว Knight แทงนะครับผม วิท3อัน โอเค เอาอีกดี วิทอีกรอบเป็นยังไงแล้ว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมขอย้าย channel ก่อน หนักเหลือเกินนะครับ สเตนผมยังคงไม่มานะครับ แต่ผมคงไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะครับ เก็บตังค์ไว้ทำอื่นบ้างนะครับผม เหลืออีก 200,000 หน่อยๆเอง ดูกันอีกทีเวล5ไปดี ครั้งสุดท้ายครับ ผมขอ Strength สักอันแล้วกัน สวยๆหน่อย โอเค จบกันครับ Knight Cri สายแท้งนะครับ อัพวิทล้วนนะครับ ไม่ต้องกลัว เลือดผมก็ทะลุไปแล้วที่ 300,000 นะครับผม โอเค ยอดเยี่ยมครับ ต่อมาทำอะไรกันอีกดีนะ ผมขอดูก่อน เอาให้มันหมดๆไป เงินเนี่ย ก็อัพกันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ของผมมีอะไรบ้าง เราจะตีอะไรกันได้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยากตีประดับไปขึ้น 6 อีกอันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปตีที่ Accessory นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตีทาริสแล้วเนี่ย แล้วของเราน้อยๆเนี่ย ถ้ามันล่วงไปถึงบวก4บวก3เนี่ย Attack เราจะลดลงไปอย่างฮวบฮาบนะครับผม เราก็จะเน้นตีเจ้าตัว ต่างหูคีมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ลด ถ้ามันลดไปบวก3ยังไงเนี่ย ก็ยังลดไปนิดเดียวนะครับผม เจ้าตัว Attack ของเรานะครับผม เพราะว่าของเราเนี่ยยังไม่ฟูลเท่าไหร่ แต่ผมอยากตี <laughs> โอเค เดี๋ยวผมลองดูก่อน ว่าของผมพอไหม โอเค ผมก็จะได้เจ้าตัวหินตีนะครับ มาดูกันก่อน ที่ผมมีอะไรบ้าง ดูก่อนนะ ก็จะมีนะครับ Enrich นะครับ Badium นะครับ 16 ก้อนนะครับ ก็จะได้ประมาณ 8 ครั้ง แต่ไอ้ 8 ครั้งนี้เนี่ย ถ้าล่วงไป 3 เนี่ย ก็บรรลัยอยู่นะครับ เพราะว่า Badium ผมมีแค่ 4 นะครับ มา เรามาลองดูกันนะครับ ว่า วันนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์การ์ดก็ไม่ drop ด้วยนะครับ มันต้อง ดวงดีเรื่อง ตีบวกสิ ผมไปที่แอมเบต้าแล้วกัน เราก็จะใช้สูตรชนเตานะครับผม วิ่งชนเตากันนะครับ ส่วนนี้ผมจะตี มา ตีแหวนนะมา เจอกันหน่อย เน้นๆ โกโกโก้ อ้าย วันนี้ตีเหงาๆไม่มีเพื่อนตีด้วยเลย ออกไป บ้าแล้ว บ้าแล้ว ไม่ขึ้น5ด้วย รอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ย เก่งเก่งเก่งอ่ะบวก5ครับ 1 2 3 4ขอตีหน่อยนะเจ้าเตา มากันหน่อย เก่ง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  ย้ำไปดิเก่งเก่งเก่งเรียบร้อยไม่มีตีขึ้นด้วย ตลาดกลางช่วยผมได้ อาเดียม 1 2 3 4จนนะหมดตัวแน่นอนผมว่าตีไม่ขึ้นว่ะ บวก6นี่มัน ยังไงกับผมไม่ได้รีไฟนะอาวุธผมก็ยังไม่ได้ตีเลยนะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ยังไม่ติดเชียวเลย อย่าลดนะ เออเรียบร้อยโอ้ยไม่จะตีต้มหมู ไม่มีบาเดียมครับ ขึ้นทาริสซะเลยนะครับผมโอเค ปิดจ็อบครับปิดจ็อบกับการ awake นะครับผม ก็เรียบร้อยครับ กับการปลุกพลังนะครับผมโอ้ของผมนี่มันช่างขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกินผมขอมาดูก่อน เดี๋ยวผมใส่ของกัน ตอนนี้นะครับตัวผมก็จะปลุกพลังนะครับ เจ้าตัว Awake Defy เรียบร้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาดู damage ที่เพิ่มขึ้นมากันนะครับผมตอนนี้เป็นเท่าไหร่กันแล้ว โอเค อ๋อมันน้อยลงนะครับผม <laughs> เพราะว่า ออฟแมวสเตนของผมมันหายไปนะครับ ได้มาเป็นวิดวิดวิดแทนนะครับผมก็กลายเป็นสาย ถึกไปแล้วนะครับผมสำหรับตัว Knight Cri ของผมนะครับแต่ มันจะปลดตัวนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เจ้าตัว Enchant เนี่ยของผมก็จะปลดเจ้าตัว Enchant 1เรียบร้อยละ ถึงเลเวล18เรียบร้อยละ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะไปไล่ทำ Enchant ที่ ส่วนต่างๆนะครับส่วนอื่นๆนะครับผม ให้มันเป็น strength ทั้งหมดนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็เปลืองตังค์กับไอ้ตัวนี้นะครับลงทุนกับตัวนี้ให้มันปลด Enchant ก่อนแล้วเดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะมาไล่ อัปเกรดตัวนี้นะครับเปลี่ยนค่าต่างๆให้เป็น strength ครับแล้วก็ไม่รีบขึ้นไปเป็น เลเวล18แล้วนะครับผมก็ค่อยๆเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็น strength ให้หมดนะครับผมเพื่อเราจะ boost ค่า strength ของเราขึ้นมานะครับผมแต่อันนี้หายไปเยอะจริงๆครับ damage หายไปด้วย แต่ก็ได้เจ้าตัว ทาริสนะครับบวก6ขึ้นมาแทนนะครับผมบวกกับ ตัวทาริสที่มันได้ปลุกพลังของรีไฟเนี่ยก็จะทำให้ damage ตรงนั้นได้ทดแทนขึ้นมานะครับผม แต่ก็น่าจะน้อยกว่าเดิมนะ รู้สึกว่าทำไมตัวผมมันเดินถอยหลังวะเนี่ย <laughs> โอเค แต่คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราปลด Refine แล้วเนี่ยนะครับ ก็เราจะได้พวก SPD นะครับ ค่า Final SPD เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ จากการที่ เจ้าตัวนี้นะครับผม ค่า Refine เนี่ยก็จะได้เพิ่มมาอีก 10% นะครับ ประมาณอีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับผม ก็โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเกรดตัวของผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองไป test damage กันดูอีกสักหน่อยละกัน ปิดท้าย โถ่เอ๋ยโถ่เอ๋ย Knight Cri ตัวน้อยนะครับผม ก็ตังค์หมดนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน หินจิตขายได้อยู่ไหมเนี่ย แต่อาทิตย์นี้ผม ขายออกไหมนะ มี 20,000 เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมดองไว้ก่อนแล้วกัน หินจิตขายไม่ออก โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองตี ตัวเดิมครับ King Damo King Damosh เจอกันหน่อย เจ้ากุ้ง ก้ามกรามนะครับผม เดี๋ยวขอลองหาบัฟก่อน โอเค ไป ไป ก็ damage นะครับ เดี๋ยวรอดูกันทีหลัง ตึ๊ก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 1 นาทีนะครับ 1 นาที เราก็จะมาดูกันว่า damage ต่อวิของเรานะครับ damage per sec เราเนี่ยก็จะ พัฒนาขึ้นหรือว่าถอยหลังลงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ เหลืออีก 30 วินาทีนะครับ 40 วิแล้วครับ ตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ damage per วินะครับ อยู่ที่ 260,000 นะครับผม โอเค เพิ่มไหม 250,000 นะ 250,000 กับ 260,000 นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสรุปนะครับ สุดท้ายแล้วเราได้อะไรไปบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หมดตังค์ไปเท่าไหร่ เงินก็หายไปประมาณ 600,000 700,000นะครับผมบวกกับของที่เราเก็บมาก็หายไปหมดแล้วนะครับ ก็เริ่มฟาร์มกันใหม่ครับผม ก็โอเค วันนี้ก็จะได้บวก6เจ้าตัวทาริสมานะครับ ส่วนตัวประดับตัวนี้ลดเหลือ4นะครับผม แล้วก็ได้ตัว Enchant นะครับ มาเป็นเลเวล6นะครับผม ได้เป็นวิทหมดเลย หมดเลยนะครับ Strength สักอันก็ไม่โผล่มานะครับผม ก็โอเคครับ แต่ก็ยังปลด Awake ไปนะครับผม ปลด Awake ไป2อย่างก็คือปลด Awake Refine กับ Awake Enchant นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลย แล้วเดี๋ยวผมก็จะฟาร์มนะครับ เก็บมารีเป็น Strength ก่อนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับหันหน้าก่อน โชว์ตัวหน่อยหนู